คีอานู รีฟส์ขอฮาที่สุดสักครั้งในชีวิต ลืมทุกภาพจำจากบาบายาก้า สู่บทบาทเทวดาแบบใดฮะ
See the wings?
ในภาพยนตร์คอนเซปต์สุดปั่นจะเป็นยังไง เมื่อสวรรค์เสิร์ฟโชค เสกพรวิบวับให้มนุษย์สองคนต้องมาสลับชะตาชีวิต refresh แนวทางหนังสลับร่างไปอีกขั้น ด้วยการสลับทั้งชีวิต จนกลายเป็นหนึ่งไฮไลท์สำคัญของภาพยนตร์ เมื่อเทวดาผู้พิทักษ์หลุด QC อย่างเกเบรียล พยายามพิสูจน์ให้มนุษย์ดวงตกอย่างอาร์ตได้รู้ว่าเงินไม่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างของเขาได้ ด้วยการเข้าไปแทรกแซงชีวิต สลับโชคชะตาชีวิตของเขากับมหาเศรษฐีหนุ่มอย่างเจฟ และการสลับชะตาชีวิตครั้งนี้ทำให้อาร์ตได้รู้สักทีว่าเงินน่ะ ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตอ้าวไงเป็นงั้นน่ะ แผนการโลกสวยของเกเบรียลต้องพังพินาศเพราะกลายเป็นว่าเงินตราสามารถแก้ไขปัญหาให้คนดวงตกอย่างอาร์ตได้เกือบทั้งหมด โอ้ย กูจะล่าแบ้
Get me God. I want a meeting with God. God! It's Jeff!
Good Fortune เทวดาแบบใดฮะ คนดวงตกเตรียมพบกับเทวดาดวงแตก ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น